โอ้ยแมว วันนี้นะคะ ได้แบงค์นำโชคมา เนี่ย แบงค์พ่อหลวงร9ก็เลยจะมาพับหู พับหูเรียกทรัพย์จะได้มีเงินมีทองเนอะหลังจากที่โดนแมวปล้นไปตั้งนาน พับครึ่งนะคะ มีรอยนิดนึงนะเพราะซ้อมพับไว้ก่อน พับครึ่งเขียนพระบรมฉายาลักษณ์แล้ว เสร็จแล้วคลี่ออกพับด้านนี้ขึ้นไป กรีดให้เรียบ พับอีกด้านลงมา พอดีเลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพับครึ่งจากข้างบนลงมา มันก็จะเป็นสามเหลี่ยม พับจากด้านนี้ขึ้นไป ไปดูจาก YouTube ช่องอื่นมานะคะ เขาบอกว่าจะเรียกทรัพย์ จะโชว์หน้าพ่อหลวงเนาะ เอ้ยโชว์พระบรมฉายาลักษณ์พ่อหลวง เงินเฮงนะคะ พับติดใส่กระเป๋าไว้จะได้ไหลมาเทมา พอเป็นลักษณะนี้แล้วก็ซ่อนทางนี้เข้า ได้แล้วหูสามเหลี่ยม หลังจากที่กระเป๋าแบนมานานนะคะ ได้เลิกแล้วขอบารมีนะคะ เงินไหลมาเทมา มีค่าอาหารแมวหลังจากที่โดนแมวปล้นไปนาน เฮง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 